วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลยนะคะ
สวยเหรอ
ค่ะ สวย
อิจฉาจังเลย ที่คุณสามารถมองเห็นความสวยของท้องฟ้าได้ ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นท้องฟ้าเลย
ท้องฟ้า เป็นสีฟ้า สลับกับก้อนเมฆสีขาว สวยมากๆเลยนะคะ
อืม ผมอยากจะเห็นบ้างจังเลย มันคงจะสวยงามมากสินะ
เอาไว้สักวันหนึ่งคุณก็มองเห็นนะคะ
ขอบคุณครับ สำหรับกำลังใจนะครับ
วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลยนะคะ
มาแล้วล่ะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะบอกด้วยครับ
อะไรเหรอคะ
ผมจะได้ผ่าตัดตาแล้วครับ ผมจะได้มองเห็นเหมือนคนอื่นสักที
ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เราจะได้เห็นหน้ากันแล้วใช่ไหม
แน่นอนครับ
จะรอวันนั้นนะคะ
เอ้าหนู
คะ
หนูใช่ไหมที่มาคุยกับลุงทุกๆวันน่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ ลุงมองเห็นแล้วนะ
ดีใจด้วยนะคะ
ท้องฟ้าช่างสวยงามเหลือเกินหนู โอ้โห ยังไงลุงก็ขอขอบคุณหนูนะ ที่หนูอ่ะเป็นกำลังใจให้ลุงมาตลอด
ดีใจด้วยนะคะคุณลุง หนูอ่ะอยากให้คุณลุงรู้ว่าโลกใบนี้มันสวยงามแค่ไหน แค่นั้นเองค่ะ งั้นยังไงเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะคุณลุง
อ้าว จะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้วค่ะ พอดี วันนี้มานั่งงานแล้วค่ะ
อืม โอเค
คุณลุงมองเห็นได้หนูก็ดีใจแล้วค่ะ
ขอบใจมากหนู ยังไงแวะมาคุยกับลุงใหม่นะ ว้าว โลกนี้ช่างสวยงามจริงๆ ขอบคุณหมอนะครับเฮ้ย เอ้า หนู เอ้า หนูมองไม่เห็นหรอกเหรอ
ความสุขไม่จำเป็นต้องมองเห็นได้